ตอนโดนัทประมาณ 30อะมันก็เริ่มเป็นบทแบบคนติดต่อบทแม่ เราไม่มีปัญหากับบทแม่นะ เอาจริงการเป็นแม่มันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากๆ ใช้พลังมหาศาล แต่ว่าช่วงนั้นนะคะบทแม่มันยังเป็น pattern ของการเป็นแม่ที่ทำงานอยู่ที่บ้าน support ฟังให้กำลังใจหรือว่าใจร้ายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีบทแม่ที่แบบเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับปัญหา เราก็เริ่มแล้วว่าน่าจะไม่ไหว เดี๋ยวอยู่ไปเรื่อยๆ เราน่าจะแบบน่าจะไม่สนุกกับสิ่งที่ทำจำได้เลยว่าตอนนั้นถ่ายสุดแค้นแสนรัก ตอนอ่านบทแบบโหสนุกมาก แล้วก็ไม่คิดว่าเล่นออกมาแล้วมันจะกลายเป็นแบบคนแบบชอบ มันก็เลยเล่นสุดแค้นก็เอ้ยเห็นความหวัง แต่หลังจากสุดแค้นมันเริ่มแบบแม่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 อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
ซึ่งเขาบอกว่าใครก็ตามเป็นแม่แล้วจะเป็นแม่ตลอดไป
เออ
จะกลับมาเป็นนางเอกไม่ได้อีกแล้ว
แต่ก่อนมันจะมีคำแบบนี้อะพี่ก้องแล้วหรือแบบนักข่าวก็จะชอบบิวว่ารู้สึกยังไงคะรับบทแม่แล้ว
เหมือนตกอับ
เออ
ใช่ไหม
มันเหมือนถูกลดชั้นน่ะเออแล้วเราแบบบทแม่การเป็นนักแสดงมันก็คือบทบาทนึงไงแต่นั่นแหละปัญหามันคือเราไม่มีบทผู้หญิงที่มันหลากหลายเราก็เลยหยุดเล่นแล้วก็โดนนั้นรอนะรอที่จะแบบเจอบทที่เราอยากทำจริงๆก็ใช้เวลาประมาณแบบ
อ่า อืม
8-9 ปีเหมือนกันนะคะในการแบบรอบทที่มันแบบใช่จริงๆเหมาะจริงๆหรือเราอยากทำจริงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม